ร่วมโฟกัสโดยไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เมืองไทยประกันชีวิต สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Smart Focus นะคะ หลากหลายสาระเข้มข้นเกี่ยวกับแนวคิดของนักบริหารมืออาชีพ วันนี้เป็นใครต้องรอติดตามกันค่ะ ก่อนอื่นไปชมสกู๊ปพิเศษของเรากันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมไปรู้จักกับผู้ให้กำเนิดตำนานรถสปอร์ตกระทิงคะนองเฟอรุชิโอ ลัมโบกินีคือผู้สร้างตำนานบทใหม่ของรถสปอร์ต เขาเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน พศ 2459 ในหมู่บ้านเล็กๆ ทางเหนือของอิตาลี เฟอรุชิโอให้ความสนใจในเรื่องของเครื่องยนต์กลไกเป็นอย่างมาก ตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อโตขึ้นเขาได้เรียนในวิทยาลัยอุตสาหกรรมที่เมืองโบโลญญา หลังจากที่ได้ศึกษาเป็นเวลาหลายปีก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ทางด้านอุตสาหกรรม เฟอรุชิโอเริ่มทำงานในอู่ซ่อมเครื่องยนต์ เมื่อช่วงต้นอายุ 24 ของเขานั้น สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ได้เกิดขึ้น และเขาได้เข้าร่วมรับใช้ชาติด้วยการทำงานที่ฐานทัพอิตาลี โดยทำหน้าที่ซ่อมแซมยวดยาน หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง เขาถูกบังคับให้ทำงานดังกล่าวด้วยการซ่อมแซมยวดยานของฝ่ายสัมพันธมิตรต่อไปอีกจนถึงปี 2459 ในที่สุดเขาก็ได้กลับบ้าน และได้เริ่มต้นซ่อมแซมรถแทรกเตอร์ของอิตาลีที่ยังคงใช้อะไหล่จากยวดยานของทหาร และนี่เองคือจุดเริ่มต้นในการตั้งโรงงานแทรกเตอร์ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในฐานะนักธุรกิจ เฟอรุชิโอให้ความสนใจและชื่นชอบในเรื่องยานยนต์โดยเฉพาะประเภทสปอร์ตที่มีความเร็วสูง เขาจึงซื้อรถเฟอร์รารี่หลายคันด้วยกัน ในช่วงนั้นเอนโซ เฟอร์รารี่ผู้ก่อตั้งเฟอร์รารี่นั้นได้ทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจทั้งหมดของเขาไปที่รายการแข่งรถ ซึ่งส่วนรถที่ใช้สำหรับขับขี่บนถนนถูกผลิตขึ้น เพื่อนำเงินที่ได้ไปพัฒนารถแข่งของเขา ทำให้เฟอรุชิโอ ลัมโบกินีเกิดความไม่พอใจ และเขาได้พูดคุยกับเอนโซ เฟอร์รารี่โดยตรงที่โรงงานของเฟอร์รารี่เรื่องที่เขารู้สึกเกี่ยวกับตัวของเอนโซ หลังจากการโต้เถียงกันนั้นเฟอรุชิโอ ลัมโบกินีจึงได้ตัดสินใจสร้างรถของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงได้ว่าจ้างบุคลากรที่ดีที่สุดที่สามารถหาได้เฟอรุชิโอได้เริ่มต้นด้วยการสร้างโรงงานใหม่และการตั้งบริษัท Lamborghini Automobile ซึ่งห่างจากโรงงานของเฟอร์รารี่เพียง 15 กิโลเมตรเท่านั้น ในมุมหนึ่งของโรงงานแทรกเตอร์ รถ Lamborghini ถูกสร้างขึ้นก่อนที่โรงงานรถยนต์แห่งใหม่จะเสร็จ เขาใช้เวลาทุกนาทีในการพัฒนารถของเขาด้วยตนเอง เฟอรุชิโอทำงานอย่างใกล้ชิดกับลูกจ้าง เพราะว่าเขาต้องการมีส่วนร่วมในทุกๆด้าน กับการพัฒนารถคันนี้ และบ่อยครั้งที่อยู่เป็นคนสุดท้ายเพื่อคอยปิดสวิตช์ไฟในโรงงาน ปลายเดือนตุลาคม พศ 2506 รถ Lamborghini รุ่น 350 GTV คันแรกก็เสร็จสมบูรณ์ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นแห่งตำนานรถกระทิงคะนอง Lamborghini ครับ
วันนี้ค่ะเราจะไปเจาะลึกเบื้องหลังของบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของขนมแม่เอยนะคะ ขนมเปี๊ยะหลากหลายรสชาติ แล้วก็ออกไอเดียสร้างสรรค์มาอย่างสม่ำเสมอ อะไรคือความสำเร็จของขนมแม่เอยในอายุยาวนานมากว่า 10 ปีนั้น วันนี้ต้องติดตามการพูดคุยกับแขกคนพิเศษของเราค่ะ พร้อมกับพี่โหมนะคะ ปราบขยะรีไซเคิลวันนี้อยู่โฟกัสไปกับเราด้วย ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ